โอ้ <laughs> เป็นวิดีโอที่ตลกจังเลย โอ้ฉันรู้สึกร้อนจังเลย เราต้องทำให้ห้องนี้เย็นขึ้นฉันจะปรับให้หนาวขึ้นล่ะ ใช่เขายังชั่วหน่อย ฉันกำลังตัวสั่นไปทั้งตัวเลยฉันกำลังจะเป็นน้ำแข็งแล้ว เอามาให้ฉัน ใช่ดีขึ้นเยอะเลย โอ้ร้อนจังเลยฉันกำลังเหงื่อแตกแล้ว เอามาให้ฉันนะ ไม่เอามาให้ฉัน ช่วยด้วย เอารีโมทมาให้ฉันไม่หยุดนะช่วยด้วย มันเป็นของฉัน ไม่ของฉัน เอาไม่ เอาไม่นะ
What?
มันเป็นความผิดของเธอ มาดูกันว่าใครเป็นคนแรก เย้ฉันคือคนแรกจะเปิดแล้วนะ โอ้ช็อกโกแลตแสนอร่อย โอ้มันเกิดอะไรขึ้นกับมันเนี่ยมันเหลวมาก แล้วฉันจะทำไงกับมันดี อ๋อ โอ้คิดออกแล้วฉันต้องทำให้มันเย็นขึ้นล่ะ ก่อนอื่นเอาน้ำแข็งออกมา แล้วก็มาตัดห่อกัน ดูนะฉันทำช็อกโกแลตรูปหัวใจแสนอร่อย โอ้มันออกมายอดเยี่ยมมากเลยล่ะ โอ้ดูสิ มันดูเจ๋งขนาดไหนเนี่ยเป็นไอเดียที่เจ๋งมาก จากนั้นก็กินได้ อร่อยจัง แล้วเธอล่ะ โอ้ฉันมีช็อกโกแลตแท่งเหมือนกันล่ะแต่ว่า มันถูกแช่แข็งมาล่ะ กัดก็ไม่เข้าเลยสักนิด หรือจะทำแบบนี้ ไม่ได้เลยหักสักทีไอช็อกโกแลตโง่ มันไม่ได้ผลนะ โอเคฉันก็เลียมันกันได้ ส่วนฉันทำมาหลายๆลูกอย่างเช่นดอกไม้ โอ้สวยจังเลย อร่อยด้วย ช็อกโกแลตดอกไม้นี่แหละที่ฉันต้องการ มาดูกันเถอะ บะหมี่เหรอน่ากินจังเลย ฉันจะกินมันเดี๋ยวนี้ โอ้อะไรล่ะเนี่ย มันแช่แข็งเหรอ กัดก็ไม่เข้าด้วยซ้ำแข็งเป็นไม้เลย แล้วของฉันล่ะ ของอร่อย นี่แหละที่ฉันต้องการ เป็นบะหมี่ที่อร่อยมากเลย ฉันจะกินให้หมดเลย ฉันอิ่มแล้ว
What?
โอ้ ฉันกำลังติดไฟมันเผ็ดมากเลย โอ้ ตะเกียบของฉัน
Oh my god.
โอ้หยุดที โอ้ไม่ โอ้เดี๋ยวก่อนนะเธอเพิ่งละลายบะหมี่ของฉันไปเหรอ
Yummy.
โอ้ มาลองกัน อร่อยจังขอบคุณนะ สลับไปสลับมา แล้วก็เปิดเลย โอ้พิซซ่า ฉันจะเปิดแล้วนะ พิซซ่าร้อนๆ โอ้เยี่ยมเลยตอนนี้ก็ถึงเวลากินแล้วล่ะ กลิ่นหอมๆอร่อยจังเลย พิซซ่าแสนอร่อย ฉันจะกินอีกชิ้นแล้วนะ
Hey!
เธอก็เปิดได้แล้วล่ะ โอ้ฉันก็ได้พิซซ่าเหมือนกัน แต่มันเต็มไปด้วยน้ำแข็งอะ แล้วจะทำยังไงดี เหมือนทำมาจากหินเลย รสชาติจะเป็นยังไงนะ พิซซ่าเย็นๆไม่อร่อยสักนิดเลย
Oh my god.
นี่ เธออยากได้ไหมโอ้เอาสิขอบคุณนะอร่อยจังเลย สงสัยจังว่ารอบนี้เราจะได้อะไร1 2 3ฉันชนะเปิดแล้วนะ โอ้เหมือนจะเป็นของหวานล่ะ ฉันว่ามันน่าจะอร่อยนะแต่มันคืออะไรล่ะเธอรู้ไหม ไม่รู้สิแต่ฉันจะเปิดของฉันนะ จุ๊บจุ๊บนี่โอ้อันใหญ่มากเลยฉันลองกินมันดู โอ้ ลิ้นของฉันน่ะมันติด นี่มันฝันร้ายชัดๆเลยช่วยด้วย โอ้มันไม่ได้ผลนะ ฉันนึกอะไรออกแล้วน้ำสแก้วจะช่วยกันได้นะ นั่นแหละเทลงไปเลย โอ้ ฉันแสบลิ้นจังเลยเจ็บด้วย โอ้ขอบคุณนะ ดีใจที่มันได้ผลนะแล้วฉันมีอะไรล่ะ คาราเมลเหลวงั้นเหรอ อร่อยจัง ฉันว่าหลอดนี้เอามาทำลูกโป่งคาราเมลได้แน่นอน สวยจัง อร่อยด้วยอยากลองไหมไม่ละขอบคุณ ตอนนี้ตาฉันหรือเธอ มาดูกัน โอ้ฉันมีแมคโดนัลล์สงสัยจังว่าอะไรข้างใน มันคือนักเก็ต งั้นจะกินแล้วนะ ลองดูโอ้โอ้ร้อนร้อน น่าจะต้องทำให้มันเย็นก่อนล่ะ อร่อยจังเลยนักเก็ตนี่ ตาเธอแล้วล่ะ ก็ได้ โอ้มันคือกล่องนักเก็ตเหรอแต่ต้องทำยังไงต่อล่ะ แกะมันออกมาแล้วกัน มันคือนักเก็ตแช่แข็งนี่ แล้วฉันจะกินยังไงเนี่ยมันกัดไม่เข้าสักนิดเลย โอ้แข็งมาก ส่วนฉันได้ของอร่อยละ
Bingo!
ฉันว่าฉันมีความคิดดีๆแล้ว มาวางมันไว้บนที่หนีบผมกัน หนีบไว้แน่นๆ แล้วก็รอ เรียบร้อย ร้อนร้อนร้อน ฉันจะให้มันเย็นลงนิดนึง อร่อยจัง ใช่แล้ว ไอเดียของฉันมันเด็ดมาก ฉันเหรอ เร็วเข้า ฉันไม่ดูหรอก ว้าว เครื่องดื่ม
Okay.
ดูสิ นี่
Oh.
โอ้ว้าว น่าสนใจจัง ฉันจะดื่มแล้ว นี่มันอะไรกันเนี่ย มันคือเครื่องดื่มแช่แข็งงั้นเหรอ แล้วฉันจะดื่มได้ยังไง
Okay.
ทำยังไงล่ะเนี่ย โอ้นี่ดีขึ้นเยอะเลย ฉันก็ต้องเลียมันละกัน อร่อย เย็นจี๊ดเลย แต่เครื่องดื่มแช่แข็งนี่อร่อยมากเลย และยังมีมัชเมลโล่ด้วย ตอนนี้ฉันจะดื่มน้ำช็อกโกแลตปั่นหวานๆของฉัน อร่อยจัง อิ่มแล้วล่ะ มันดีมากเลย เดี๋ยวฉันจะดูเอง โอ้มันคือแพนเค้ก มีไซรัปและก็เนยด้วยล่ะ มันดูน่ากินสุดๆเลย แล้วก็หอมมากเลย มีดส้อมพร้อม แล้วก็ตัดเป็นชิ้นๆ เรามาลองของอร่อยนี้กันเลย โอ้อร่อยจัง ต้องกินให้หมดเลยล่ะ เอามาดูของฉันกัน เดี๋ยวก่อนนะวาฟเฟิลแช่แข็งเหรอ นี่มันทำมาจากหินแน่ๆเลยอะ เป็นไปไม่ได้หรอที่จะกินมัน แล้วฉันจะทำยังไงดีเนี่ย งั้นฉันจะหั่นมันละกัน โอ้ทั้งมีดแล้วก็ส้อมไม่ใช่สักนิด เอาล่ะ ฉันคงต้องใช้นี่เลื่อยไฟฟ้า นี่เธอกำลังทำอะไรนะ ระวังความปลอดภัยด้วยนะ เรียบร้อย แล้วตอนนี้เธอก็ลองกินมันได้แล้ว มันค่อนข้างแข็งอะแต่แน่นอนฉันจะกินมัน อร่อยจัง แล้วเรามีอะไรนะ โอ้ไม่นะ มันน่าเสียใจสุดๆเลย ฉันกินไม่ลงอะ และฉันได้ชุด Happy Meal ว้าว นี่แหละฉันอยากได้ ฉันจะเปิดแล้วนะ มีอะไรล่ะ แฮมเบอร์เกอร์แล้วก็เฟรนช์ฟราย มันฝรั่งทั้งกรอบและอร่อย อร่อยจังเลย จะจุ่มมันในช็อกโกแลตแล้วนะ อร่อยมาก ฉันจะจุ่มทั้งหมดเลยล่ะ ใช่แล้ว เฟรนช์ฟรายด้วย กินกับช็อกโกแลตนี่มันอร่อยสุดๆเลย ว้าว โอ้ฉันก็อยากได้เหมือนกันนะ โอ้ใช่ตอนนี้แฮมเบอร์เกอร์ จุ่มในน้ำพุช็อกโกแลตเลย น่ากินจังเลย ฉันสงสัยจังว่ารสชาติของมันจะเป็นยังไงนะ อร่อยจัง ว้าวนี่คือสิ่งที่อร่อยที่สุดเท่าที่ฉันเคยกินมาเลย ฉันกินมื้อกลางวันเสร็จแล้วล่ะตอนนี้ก็ตาเธอโอ้ฉันไม่อยากกินเลย มันน่าขยะแขยงสุดๆเลยสยองด้วย โอเคฉันมีน้ำพุช็อกโกแลตอยู่นะ แต่คงไม่ช่วยให้รสชาติดีขึ้นแน่นอน โอ้ยน่าขยะแขยง ไม่ไหวแล้ว แต่บางทีถ้าฉันจุ่มมันในช็อกโกแลตเยอะๆอาจจะดีขึ้นก็ได้นะ ฉันจะกินมาให้หมดในคำเดียวเลยมาดูกัน โอ๊ยฉันต้องล้างปากด้วยช็อกโกแลตด่วนแล้วล่ะ โอ้ยเขายังชั่วหน่อย ฉันจะเปิดก่อนนะมาดูกัน มันดูกันเลย ให้ตายเถอะฉันไม่ชอบเลมอนเลย โอ้ฉันได้จะมาจุบยักษ์ ว้าว อร่อยจังเลย ฉันจะจุ่มลงในน้ำพุช็อกโกแลตแล้วนะ จุ๊บจุ๊บกับช็อกโกแลตนี่แหละ ลงตัวที่สุดเลย แล้วก็อย่าลืมโรยหน้าด้วย sprinkle ด้วยนะ น่ากินสุดๆนี่มันสวรรค์ อ๋อแล้วฉันต้องทำยังไงดีกับเลมอนเนี่ยโอ้ฉันจุ่มในช็อกโกแลตก็ได้ นั่นแหละ โอ้ ฉันไม่อยากกินของเปรี้ยวนี่เลย โอ้แต่ก็จะลองดู โอ้ยเปรี้ยวสุดๆเลยอะเปรี้ยวจนขนลุกเลยเนี่ย อร่อยไหม เธอกำลังหัวเราะอะไรอะ กินกับช็อกโกแลตแน่นอนมันไม่ช่วยเลยเพราะนี่มันของที่เปรี้ยวที่สุดในโลกเลย เลมอนลูกสุดท้ายแล้ว ฉันกินจุ๊บจุ๊บของฉันหมดแล้วล่ะ
All right, all right, all right.
โอ้ไม่ มาเปิดกันเถอะ เย้ ของฉันเป็นเยลลี่สุดอร่อย โอ้ไม่ ของฉันคือพริกอะ พริกกับช็อกโกแลตเหรอ บางทีช็อกโกแลตจะทำให้มันรสชาติดีขึ้นก็ได้นะ ฉันจะลองดู โอ๊ย ไม่รสชาติของพริก โอ้เผ็ดมากเลย ไม่ไหวแล้ว กินพริกแล้วเข้า โอ้ ก็ได้ มาลองกันจุ่มเยอะๆเลย นั่นแหละหนาแบบนี้ฉันต้องกินมันให้หมดนะ ทำได้ แต่มันก็ยังสยองอยู่ดีอะ ว้าวเธอกินเข้าไปได้ยังไงกัน อีกแค่นิดเดียวฉันติดไฟ ไฟไหม้แล้วฉันต้องการน้ำด่วน ใช่ก็ยังชั่วหน่อย เก่งมากเลยเธอทำดีมากตอนนี้ก็ตาฉันแล้ว ฉันจะคีบมันขึ้นมาอย่างระมัดระวังด้วยตะเกียบ อร่อยจังเลยฉันจะจุ่มมันในช็อกโกแลตกัน ว้าวช็อกโกแลตนี่มันอร่อยเกินบรรยายเลยล่ะ งั้นฉันมาเทมันลงในจานเลยแล้วกัน ตอนนี้ฉันก็มีจานเยลลี่ที่เต็มไปด้วยช็อกโกแลตแล้วล่ะอร่อยจังมีความสุขมาก เป็นเส้นพาสต้าแสนอร่อยอะฉันจะกินให้เกลี้ยงจานเลย ดีจัง เลียเลยละกัน เธอทำอะไรนะ ฉันอิ่มจังเลย แล้วเข้า เดี๋ยวงั้นฉันจับของเธอนะ โอ้ไม่นะนี่มันคือปลา ฉันได้ฮอทดอก ส่วนของเธอได้หอนชวนอ้วก นี่มันฝันร้ายชัดๆเลย โอ้ปลาเคลือบช็อกโกแลตอะแล้วฉันต้องกินมันด้วย โอ้น่าขยะแขยงสุดๆเลย โอ้จะอ้วก แล้วเธอกินได้ยังไงอะ ฉันไม่อยากทรมานนานฉันจะกินให้หมดในครั้งเดียว ว้าวเก่งจัง ตาเธอกินแล้วล่ะ สนุกจังเลยฮอทดอกกำลังวิ่งเข้าไปในช็อกโกแลตแล้วฮอทดอกเคลือบช็อกโกแลต ตอนนี้แหละอร่อยเลย ตอนนี้ก็ถึงเวลากินแกแล้ว โอ้รสชาติมันอร่อยมากเลยฉันจะเคลือบแกไปได้เยอะในช็อกโกแลตเลย โอ้ใช่ มันเจ๋งมากอร่อยด้วย โอ้ใช่นี่มันดีมากเลยอร่อยด้วย ไม่สนใจหรอก ขอฉันเปิดก่อนนะ โอ้ให้ตายหัวหอมเธออยากรู้ไหมว่าฉันมีอะไร ว้าว มันคือภูเขาของคัพเค้ก มันอร่อยสุดๆเลยกับครีมเนี่ย น่ากินมากเลย แล้วก็อร่อยจังเลย แต่แค่อันเดียวยังไม่พอนะ ต้องกินมากกว่านี้อีก แล้วก็จุ่มไปในช็อกโกแลตเลย มาลองกัน โอ้อร่อยจังเลย กินกับช็อกโกแลตก็ยิ่งอร่อยมากขึ้น ขอฉันขอบ้าง สักอันก็ยังดี อีก แล้วก็อีก สองอันพร้อมกันในช็อกโกแลตก็ยังได้ อร่อยมากเลย ฉันจะกินให้หมดเลย แล้วเข้าตาเธอแล้ว โอ๊ยกลิ่นแรงมาก ฉันสงสัยเจ้าช็อกโกแลตช่วยหัวหอมได้ไหม งั้นฉันจะราดมันลงไปแล้วก็ เอามาถูกันแบบนี้ดูดีขึ้นเยอะเลยฉันจะลองแล้วนะ เอาไม่นะช็อกโกแลตไม่ช่วยเลยเป็นจานที่แย่ที่สุดเลยฮ่าฮ่าเธอนี่ตลกจังเลย โอ้ เหม็นสุดๆเลย อย่าทำอีกนะ โอ้เย่ ฉันได้ของอะไรล่ะ นี่มันอะไรเนี่ย เปียกแข็งขนาดนี้มันคืออะไร กินแล้วเข้า งั้นฉันจะเอาหอยนางรมมาก่อนละกัน มันน่าจะรสชาติดีขึ้นด้วยช็อกโกแลตนะ ฉันจะลองกินดู นั่นแหละลองเลย มันอาจจะช่วยก็ได้นะ โอเคเป็นหอยนางรมที่ชวนอ้วกมากเลย โอ้ฉันมีความคิดได้ดีแล้วฉันใส่ช็อกโกแลตให้เต็มเลย บางทีแบบนี้อาจจะดีขึ้นกันได้นะฉันจะลองดู ไม่ล่ะหลังจากที่ทำมาทั้งหมดมันก็ยังชวนอ้วกอยู่ดี ใช่งั้นฉันจะเอาขนมสุดวิเศษนี้จุ่มลงไปในช็อกโกแลตแล้วนะ แล้วก็มากกว่านี้อีก แล้วฉันจะโรย sprinkle ด้วย เยอะๆเลยตอนนี้ก็มาลองกัน ว้าว อร่อยจังเลย มาร์ชเมลโล่กับช็อกโกแลตนี่แหละที่ฉันต้องการ จะกินให้หมดเลย โอ้ทำไมเธอถึงได้แต่ของอร่อยๆนะ โอ้นั่นมันน่ากินจังเลย ฉันก็อยากลองสักชิ้นบ้าง โอ้ย ฉันจัดการแบบทดสอบนี้ได้แล้วล่ะ ยืดเส้นสักหน่อย โอ้ไม่นะมันคือหนอน ทำไมไรนะ โอ้ไม่ ส่วนฉันได้คุกกี้ M&M แสนอร่อยอะ เป็นคุกกี้ทั้งสนุกและอร่อย จุ่มมันในน้ำพุช็อกโกแลตเลย แล้วก็ฉันจะลองมันเดี๋ยวนี้ ฉันมั่นใจมันอร่อยสุดๆเลย ขอฉันสักอันนะ เฮ้ยไม่ฉันจะกินคุกกี้ให้หมดคนเดียวเลย จุ่มมันทั้งหมดในช็อกโกแลต ดูดีขึ้นเยอะเลย อร่อยจัง โอ้พระเจ้า ใช่ฉันกินหมดแล้วล่ะโทษทีตอนนี้ก็ตัดเธอแล้ว ฉันไม่อยากทำมันเลย โอ้ฉันไม่อยากกินเอาตะเกียบไปสิ โอ้คีบหนอนขึ้นมา
Oh no!
แล้วก็จุ่มลงไปในช็อกโกแลตล่ะ
No, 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 please!
เอ้ย หนอนสดๆ อีน่าขยะแขยงสุดๆเลยฉันไม่อยากกินมันเลยอะ โอเคถ้าฉันเทช็อกโกแลตลงไปในถ้วยหนอนมันจะดีขึ้นก็ได้นะ แต่ว่าเราจะเปลี่ยนรสชาติของหนอนได้จริงๆเหรอ โอ้ให้ตาย นี่มันน่ารังเกียจและน่าขยะแขยงสุดๆ ฉันทนดูไม่ไหวแล้ว โอ้ในที่สุด ฉันทำได้ แต่มันสยองมาก
You.